สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่ทำนายดวงชะตาชีวิตให้กับแต่ละท่านนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นการทำนายดวงชะตาดูดวงชะตาประจำวันอาทิตย์ที่ 9 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2568 นะครับ ซึ่งตรงวัน 12 ค่ำเดือน 1 นะครับ เดี๋ยวขอเชิญทุกท่าน เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
การอ่านดวงชะตาครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นไปในเชิงลบ และมองโลกในแง่ร้าย โชคชะตาที่ถูกขัดขวาง แสดงให้เห็นว่าบุคคลนั้นอาจเผชิญกับอุปสรรค และความท้าทายที่สำคัญในการบรรลุเป้าหมายของตน โชคชะตาที่ไม่อาจเอื้อมถึง การอ่านนี้สื่อถึงการบรรลุความมั่งคั่ง หรือความเจริญรุ่งเรือง อาจเป็น เรื่องยากหรือเป็นไปไม่ได้ ความทุกข์ยากและความยากลำบาก ทำนายถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยความยากลำบากและความโชคร้าย ความเหงา บุคคลนั้นถูกมองว่าถูกกำหนดให้ใช้ชีวิตโดดเดี่ยว และมีความสัมพันธ์ทางสังคมที่จำกัด ขาดการอุปถัมภ์ การค้นหาการสนับสนุนหรือคำแนะนำจากผู้มีอิทธิพล ถือว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ ความรักที่ไม่สมหวัง การอ่านนี้เตือนถึงความสัมพันธ์แบบโรแมนติก ซึ่งบ่งบอกถึงความเสี่ยงที่จะเกิดความอกหัก สมบัติที่สูญหาย ความหวังใดๆในการกู้คืนทรัพย์สิน หรือโอกาสที่สูญหายถือเป็นเรื่องไร้ประโยชน์ ท่านจะปลอดภัยจากอันตราย การอ่านในครั้งนี้ให้ความหวังเล็กๆน้อยๆ โดยบอกเป็นนัยว่าบุคคลนั้นไม่น่าจะได้รับอันตรายจากบุคคลที่เป็นอันตราย ดังนั้นการสร้างบุญซึ่งการอ่านครั้งนี้กระตุ้นให้บุคคลนั้นทำความดี และทำบุญเพื่อพัฒนากรรมของตนและบรรเทาความทุกข์ของตนได้ เลขนำโชค หมายเลข 1 หมายเลข 7 และหมายเลข 9 การทำนายดวงชะตาเป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับบุคคลและไม่แม่นยำเสมอไป การอ่านในครั้งนี้ให้มุมมองที่มืดมนมาก และสิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าเป็นเพียงมุมมองหนึ่งเท่านั้น มุ่งเน้นไปที่การกระทำในเชิงบวก แทนที่คุณจะหมกมุ่นอยู่กับคำทำนายเชิงลบ ให้มุ่งเน้นไปที่การดำเนินการเพื่อปรับปรุงชีวิตของคุณ รวม ถึงการตั้งเป้าหมายที่สมจริง การสร้างความสัมพันธ์ในเชิงบวก และการทำกิจกรรมที่ทำให้คุณมีความสุขและสมหวัง อย่าปล่อยให้ความกลัวมากำหนดชีวิตของคุณ คำเตือนในการอ่านคำทำนายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ไม่ควรขัดขวางคุณจากการแสวงหาความรักและความเป็นเพื่อน ดังนั้น การวิเคราะห์นี้เป็นหลักและไม่ควรนำไปใช้เพื่อทำลายอนาคตของคุณอย่างเด็ดขาด การทำนายดวงชะตาต้องอาศัยความสงสัยในระดับหนึ่ง และเน้นที่จะสร้างชีวิตที่เป็นบวกและสมบูรณ์ตามความพยายามและทางเลือกของคุณเอง
สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ
ความท้าทาย ภาพของการหลงทางในป่าและต้องฝ่าดงหนาม สื่อถึงการเดินทางที่ท้าทายพร้อมอุปสรรค คุณอาจเผชิญกับความยากลำบาก แต่ไหวพริบของคุณจะช่วยให้คุณเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นได้ ความสำเร็จและโชคลาภ แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรค แต่ในที่สุดคุณก็จะไปถึงจุดหมาย และได้รับโชคลาภตามที่ต้องการ เรื่องในทางกฎหมาย หากคุณมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีความ การพิจารณาอย่างรอบคอบ และแนวทางที่รอบคอบ จะช่วยให้มั่นใจได้ผลลัพธ์ว่าจะออกมาดีมาก ด้านสุขภาพ คุณจะหายจากอาการป่วยใดๆในปัจจุบันได้ ความสัมพันธ์ การหาคู่ครองถือเป็นเรื่องที่ดี ตัวเลขนำโชค เชื่อกันว่า หมายเลข 5 หมายเลข 4 และหมายเลข 6 จะนำโชคมาให้ท่าน ดังนั้นการทำนายดวงชะตาและการอ่านดวงชะตาควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และใช้ความรอบคอบ
สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
อุปมาคำอธิบายเปรียบเทียบตัวเลขนำโชคกับเรือขนาดใหญ่ที่บรรทุกสินค้ามากมายที่แล่นไปอย่างสงบสุข ตัวเลขนี้สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง และโชคลาภ ความมั่งคั่งและความสำเร็จเชื่อกันว่า ผู้ที่ทำนายตัวเลขนี้จะประสบกับความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการเงิน และความสำเร็จในการประกอบธุรกิจ และความปรารถนาที่สมหวัง ทางด้านความรักและการแต่งงาน ตัวเลขนี้รับรองว่าชีวิต รักจะประสบความสำเร็จและความสมหวัง พร้อมทั้งมีโอกาสพบกับคู่ครองที่สมบูรณ์แบบและมีชีวิตแต่งงานที่มีความสุข สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี ตัวเลขนี้ช่วยปกป้องคุ้มครองจากความเจ็บป่วย และช่วยให้หายป่วยได้โดยเร็ว ชัยชนะทางกฎหมาย เชื่อกันว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขนี้ จะได้รับชัยชนะในข้อพิพาททางกฎหมาย ซึ่งตัวเลขนำโชค ที่กล่าวถึงโดยเฉพาะก็คือหมายเลข 9 หมายเลข 4 และหมายเลข 5 ดังนั้น การตีความ ดวงชะตาทำนายนี้ ให้ความหมายที่แท้จริง และตัวเลขเหล่านี้อาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับบริบท ตามกาลเวลา และบริบท ในช่วงระยะเวลานั้น
สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
คุณจะได้รับการอุปถัมภ์และมีความสุข เว้นแต่คุณจะหุนหันพลันแล่น ซึ่งบ่งบอกว่าหากคุณกระทำการอย่างใจเย็นและรอบคอบ คุณก็มีแนวโน้มที่จะได้รับการสนับสนุน และประสบความสำเร็จ ในทางกลับกัน ความหุนหันพลันแล่นอาจนำไปสู่ปัญหาได้ ความซื่อสัตย์จะนำพาโชคดีมาให้ และช่วยลูกน้องของคุณจากอันตรายต่างๆได้ ซึ่งเน้นย้ำถึงความสำคัญของความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์จะไม่เพียงแต่ทำให้คุณโชคดีเท่านั้น แต่ยังช่วยปกป้องผู้ที่ทำงานให้กับคุณอีกด้วย อย่ากังวลกับโชคร้ายที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ไม่นานมันก็จะหมดไป ซึ่งเป็นกำลังใจให้ในสิ่งที่อาจเกิดขึ้น มันบ่งบอกว่าโชคร้ายใดๆที่เกิดขึ้นในขณะนี้ เป็นเพียงชั่วคราวและจะผ่านไปในไม่ช้า ในอนาคตอันใกล้นี้คุณจะได้พบกับลูกหนี้และลูกพี่ลูกน้องของคุณที่ หายสาบสูญไปนาน ซึ่งบ่งบอกว่าในไม่ช้านี้คุณอาจจะได้พบกับคนที่ไม่ได้เจอกันมาสักพัก อาจเป็นผู้ที่ติดหนี้คุณหรือสมาชิกในครอบครัว ในบางครั้งคุณจะได้รับโชคลาภ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคุณคาดหวังโชคลาภเป็นครั้งคราว หรือโชคลาภที่ไม่คาดคิดได้ หากถามเรื่องคู่ครอง คุณน่าจะได้เจอคนดีๆ หรือไม่ก็เขาหรือเธอ นี่เป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่กำลังหาคู่ครอง หมายความว่าคุณมีโอกาสดีที่จะพบกับคู่ครองที่รักใคร่และเข้ากันได้ เลขนำโชค 9 6 3 ตัวเลขเหล่านี้ถือเป็นตัวเลขนำโชค ตามการอ่านในครั้งนี้ กล่าวโดยสรุปโดยภาพรวม การอ่านดวงชะตาครั้งนี้ทำให้มุมมองที่เป็นบวกโดยทั่วไป เน้นย้ำถึงความสำคัญของความอดทน ความซื่อสัตย์ และการวางตัวที่สงบ แสดงให้เห็นว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เช่น การเชื่อมต่อใหม่ที่อาจเกิดขึ้น การปรับปรุงทางการเงิน และชีวิตส่วนตัวที่มีสุข คำเตือน การอ่านดวงชะตาควรใช้ด้วยวิจารณญาณ การอ่านดวงชะตาจะทำให้คำแนะนำและข้อมูลเชิงลึกทั่วไป เพื่อเป็นคำทำนายในอนาคต ซึ่งหวังว่าในสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์แก่คุณเอง
สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
ความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จ เชื่อกันว่าตัวเลขเหล่านี้ คือหมายเลข 3 หมายเลข 4 และหมายเลข 5 จะนำโชคลาภ ความมั่งคั่ง และความสำเร็จในด้านต่างๆของชีวิตมาให้ การคุ้มครองและการสนับสนุน แนะนำว่าผู้สูงอายุจะให้คำแนะนำและการสนับสนุน ซึ่งนำไปสู่ความสำเร็จได้ ความสุขและความเป็นอยู่ที่ดี ตัวเลขเหล่านี้เกี่ยวข้องกับความสุข ความเจริญรุ่งเรือง และชีวิตที่สมหวัง ความสัมพันธ์ที่ดี กล่าวถึงการหาคู่ครองที่ดี ซึ่งหมายถึงผลลัพธ์เชิงบวกในความสัมพันธ์แบบโรแมนติก ชัยชนะและความสำเร็จ แสดงถึงความสำเร็จในประเด็นทางกฎหมาย ซึ่งหมายถึงผลลัพธ์ในเชิงบวกในการโต้แย้งใดๆ ความสงบในจิตใจ การเปรียบเทียบทารกที่มีความสุขกับพี่เลี้ยงที่คอยปกป้อง เน้นย้ำถึงความรู้สึกปลอดภัยและความพึงพอใจ ความเชื่อโชคลางกับความเป็นจริง ความเชื่อเหล่านี้มีพื้นฐานมาจากศาสตร์แห่งตัวเลข ซึ่งเป็นระบบความเชื่อที่กำหนดความหมายเชิงสัญลักษณ์ให้กับตัวเลข ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใดที่จะสนับสนุนคำกล่าวอ้างเหล่านี้ อาศัยบริบททางวัฒนธรรม การตีความและการเชื่อมโยงเฉพาะเจาะจงกับตัวเลข อาจแตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมและระบบความเชื่อที่แตกต่างกัน โดยพื้นฐานแล้ว ข้อความนี้สรุปผลลัพธ์เชิงบวก และพรที่เชื่อกันว่าเกี่ยวข้องกับตัวเลข ซึ่งก็คือหมายเลข 3 หมายเลข 4 และหมายเลข 5
สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
การทำนายเชิงบวก การคืนดีกับแม่ เป็นการบอกเป็นนัยถึงการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง หรือความขัดแย้งกับแม่ของคุณในเชิงบวก ความสำเร็จในความพยายาม การอ่านนี้ทำนายถึงความสำเร็จในอาชีพหรือกิจการที่คุณเลือก การหาคู่ครองที่ดี เป็นความปรารถนาทั่วไปและการอ่านนี้บอกเป็นนัยว่าคุณจะพบคู่ครองที่เหมาะสมกับคุณเองและรักใคร่ การแก้ไขหนี้สินและข้อพิพาท บ่งบอกว่าปัญหาเกี่ยวกับลูกหนี้ เพื่อน และครอบครัวจะได้รับการแก้ไขโดยสันติ โชคลาภ การทำนายนี้เป็นเชิงบวกมาก บ่งบอกถึงโชคดีและเจริญรุ่งเรืองโดยรวม การชนะคดี หากคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมาย การอ่านนี้บอกเป็นนัยถึงผลลัพธ์ที่ดี ข้อควรระวัง ระมัดระวังและถ่อมตัวเป็นคำแนะนำที่สำคัญ แม้จะมีโชคลาภ สิ่งสำคัญคือต้องตั้งสติ หลีกเลี่ยงความเย่อหยิ่ง และชื่นชมกับพรที่คุณได้รับ การตีความตัวเลขนำโชค เลข 1 มักเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ ความเป็นอิสระและความเป็นผู้นำ เลข 8 มักเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรือง และความไม่สิ้นสุด เลข 6 สามารถแสดงถึงความสามัคคี ความสมดุล และความสุขในครอบครัว การดูดวงชะตา ถือเป็นศาสตร์ที่ลึกลับ ความแม่นยำของการอ่านเหล่านี้อาจแตกต่างกันไปตามกาลเวลา ซึ่งการอ่านเหล่านี้ต้องอาศัยวิจารณญาณและความมุ่งเน้นที่ความพยายามและการกระทำของคุณเองเพื่อสร้างอนาคตที่ดี ในท้ายที่สุดวิธีที่ดีที่สุดในการกำหนดอนาคตของคุณคือการทำงานหนัก คิดบวกและความภาคเพียรของคุณเอง
สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
คุณเหมือนคนใบ้ที่ถูกตำหนิและไม่สามารถแสดงความคิดของตัวเองออกมาได้ ซึ่งหมายถึงความรู้สึกอึดอัด และไม่สามารถสื่อความรู้สึกหรือความคิดเห็นที่แท้จริงของคุณได้ ซึ่งอาจหมายถึงความรู้สึกว่าไม่มีใครรับฟังหรือถูกมองข้าม การอุปถัมภ์ที่คุณได้รับนั้นเป็นเพียงภาพลวงตาเหมือนความฝันที่หายไปเมื่อคุณตื่นนอน ซึ่งเป็นการเตือนว่าอย่าพึ่งพาการสนับสนุนหรือการยอมรับจากภายนอกมากเกินไป ซึ่งบ่งบอกว่า ข้อได้เปรียบที่ได้รับรู้ได้นั้นอาจเป็นเพียง สิ่งชั่วคราวหรือลวงตา อย่าคิดที่จะคบหากัน มิฉะนั้นคุณจะประสบปัญหาเช่นนี้ เป็นการเตือนที่หนักแน่นเกี่ยวกับความสัมพันธ์แบบโรแมนติก อาจหมายความว่าความสัมพันธ์จะนำมาซึ่งความท้าทายหรือความทุกข์ใจอย่างมาก อย่างไรก็ตามคุณยังโชคดีที่หากคุณถูกฟ้องร้อง คุณจะชนะคดี ซึ่งช่วยสร้างความหวังเล็กๆน้อยๆท่ามกลางความคิดเชิงลบ แสดงให้เห็นว่าคุณมีความมุ่งมั่นและอาจจะเอาชนะในเรื่องกฎหมายได้ เพื่อนที่จริงใจของคุณจะสนับสนุนความสำเร็จในอาชีพของคุณ สิ่งนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของมิตรภาพที่แท้จริง และการสนับสนุนที่พวกเขาสามารถให้ได้ในอาชีพของคุณ คุณอาจพบลูกพี่ลูกน้องและเพื่อนที่เคยแยกทางกันแต่แทบไม่พบโชคลาภเลย สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าการเชื่อมต่อ กับการเชื่อมต่อที่หายไปอาจเป็นไปได้ แต่โดยรวมแล้วโชคลาภอาจหาได้ยาก ตัวเลขนำโชค 7 3 และ 5 ตัวเลขเหล่านี้มักเกี่ยวข้องกับเลข 7 หมายถึงจิตวิญญาณ โชค การบรรลุเป้าหมาย เลข 3 หมายถึงความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร การเติบโต และหมายเลข 5 อิสรภาพ การผจญภัย การเปลี่ยนแปลง การทำนายดวงนี้ดู จะเน้นย้ำถึงความระมัดระวังการพึ่งพาตนเอง และความเสี่ยงต่อความท้าทายในชีวิตส่วนตัว เน้นย้ำถึงความสำคัญของมิตรภาพที่แท้จริงและความสำเร็จในอาชีพการงาน ในขณะที่แนะนำว่า ความสัมพันธ์แบบโรแมนติกและโชคลาภโดยรวมอาจบรรลุผลได้ยาก หากคุณรู้สึกอึดอัดหรือไม่มีความสุข ลองพิจารณาวิธีต่อไปนี้ 1. การเขียนไดอารี่ เพื่อแสดงความคิดและความรู้สึกของคุณเอง 2. การบำบัด เพื่อสำรวจอารมณ์ของคุณและพัฒนากลไกการรับมือ 3. การสร้างมิตรภาพที่แน่นแฟ้น เพื่อให้การสนับสนุนและมิตรภาพ สุดท้ายมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายอาชีพของคุณ เพื่อค้นหาความสมบูรณ์และความพึงพอใจในการทำงานของคุณ อย่าลืมให้ความสัมพันธ์กับความเป็นอยู่ที่ดีของคุณเป็นอันดับแรก และขอความช่วยเหลือจากเพื่อนและครอบครัวที่ไว้ใจได้